ถ่ายคลิปไว้เปล่านะ <laughs> นี่คือเตียงที่อากับพ่องมาวอฮะเอ้ย เคยลี้ภัยที่นี่ไง อ้าวตกลงไม่มีคลิปป่าวะมันบอกมันมีคลิปไง มันมีคลิปแล้วทำไงฮะ อ่ะ ต้องไปสมัครดูไหมเนี่ย เป็นโอลี่หุ่นป่ะ โอลี่หุ่นป่ะเนี่ย เออ ผมอยากดูผมเดาว่าต้องมีพัดลมอะห้องเนี้ยมันไม่เย็นหรอกมันต้องมีพัดลมเป่า แล้วไม่มันถึงอ๋อมีหน้าอีเดนนรกมันถึงอยู่ห้องแอร์ที่มันดับได้ไงเพราะว่าอีชั้นสิบสี่ในแอร์เสียติดพัดลมมันคงติดมาจากห้องนี้แหละแอร์ไม่ค่อยเย็นไง มันเคยอยู่ห้องแอร์ไม่เย็นแล้วต้องมีพัดลมไงเออนั่นไงนั่นไงใช่มันบอกมีคลิป X X X เดี๋ยวไปดูอ่ะไปอีกอย่ามาดอกนี่ขยี้ใหญ่เลยนะไปอีก ขอต้อนรับคุณพจมานสู่บ้านดอกทอง <laughs> วันนี้หัวเราะหัวเราะกรอบหน้าขึ้นเลยวันนี้วันนี้กรามชัดมากนะฮะ จอลายชัดมากกรอบหน้าขึ้นชัดเลยผมวันนี้ ขอต้อนรับคุณพจมานสู่บ้านดอกทองครับ <laughs> เผลอๆไอ้ฮุนเซนนี่มันเปิดตัว โอลี่ฮุนป่าวะเก็บค่าสมาชิกตอนเนี้ยมันเป็นการเปิดตัวมันนะเดี๋ยวมันบอกสุดท้ายมันบอกให้กดตะกร้านะเว้ย <laughs> อยากดูต้องกดตะกร้าอ่ะว่าแล้วมันเนี่ยอ้าวคุณจะวิ่งหนีไปไหนล่ะยังสำรวจไม่ครบทุกห้องเลยขอต้อนรับพจมานสู่บ้านดอกทองนะอยู่ตะกร้าชะลอมาด้วยนะเว้ยพรมแดงนะพอทนเตียงชมพูอะพอเลยเออสูบเงินบ่อนรวยแสนล้านรสนิยมขี้ครอก